บนโลกใบนี้ประเทศไหนกันนะที่เรียกได้ว่ามีพื้นที่เยอะที่สุดในโลก หรือใหญ่ที่สุดในโลก และจะมีพื้นที่กว้างใหญ่ไพศาลแค่ไหน ที่เรียกได้ว่าเพื่อนๆยังไม่รู้มาก่อน หรือหลายๆคนอาจจะงงและสับสน งั้นวันนี้ SPY มี 20 อันดับประเทศที่มีพื้นที่ที่ใหญ่ที่สุดในโลก แถมพื้นที่ประเทศไทยด้วยนะ มาทายกันดีกว่าว่าประเทศไทยจะอยู่ในอันดับที่เท่าไหร่ ก่อนจะไปดูคลิปกันอย่าลืมให้กำลังใจ SPY ด้วยการกดไลค์คลิปนี้ด้วยนะ ไปดูกันเลย อันดับที่ 1 ประเทศรัสเซีย มีพื้นที่ราวๆ 17,124,442 ตารางกิโลเมตร เรียกได้ว่าครองพื้นที่โลกกว่า 11.5% เป็นประเทศที่ใหญ่ที่สุดในโลกที่ตั้งอยู่ทั้งทวีปเอเชีย ยุโรปตะวันออก อันดับที่ 2 ประเทศแคนาดา มีพื้นที่ราว 9,984,670 ตารางกิโลเมตร ครองพื้นที่โลกกว่า 6.7% เป็นประเทศที่ใหญ่ที่สุดในทวีปอเมริกาเหนือ และทวีปอเมริกาทั้งหมด อันดับที่ 3 สหรัฐอเมริกา มีพื้นที่ราว 9,629,091 ตารางกิโลเมตร นับพื้นที่รัฐ 50 รัฐ รวมวอชิงตันดีซีด้วย อันดับที่ 4 ประเทศจีน มีพื้นที่ราว 9,596,961 ตารางกิโลเมตร กินพื้นที่โลกมากถึง 6.4% เป็นประเทศที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออก และเป็นรัฐเดียวที่ใหญ่ที่สุดในโลก ซึ่งไม่รวมเขตบริหารพิเศษ ฮ่องกงและมาเก๊า อันดับที่ 5 ประเทศบราซิล มีพื้นที่มากถึง 8,514,877 ตารางกิโลเมตร กินพื้นที่โลกมากถึง 5.7% เป็นประเทศที่ใหญ่ที่สุดในทวีปอเมริกาใต้ อันดับที่ 6 ประเทศออสเตรเลีย มีพื้นที่มากถึง 7,692,024 ตารางกิโลเมตร กินพื้นที่โลกมากถึง 5.2% เป็นประเทศที่ใหญ่ที่สุดในโอเชียเนีย อันดับที่ 7 ตกเป็นของประเทศอินเดีย มีพื้นที่มากถึง 3,201,446 ตารางกิโลเมตร กินพื้นที่มากถึง 2.3% ซึ่งไม่นับรวมดินแดนแคชเมียร์ และอรุณาจักรประเทศ ซึ่งอ้างสิทธิ์โดยปากีสถานและประเทศจีนตามลำดับ อันดับที่ 8 ประเทศอาร์เจนตินา มีพื้นที่มากถึง 2,780,400 ตารางกิโลเมตร กินพื้นที่โลกมากถึง 2% อันดับที่ 9 ประเทศคาซัคสถาน มีพื้นที่มากถึง 2,724,900 ตารางกิโลเมตร กินพื้นที่โลกมากถึง 1.8% เป็นประเทศที่ไม่มีทางออกสู่ทะเลที่ใหญ่ที่สุดในโลก อันดับที่ 10 ประเทศแอลจีเรีย มีพื้นที่มากถึง 2,381,741 ตารางกิโลเมตร กินพื้นที่โลกมากถึง 1.6% เป็นประเทศที่ใหญ่ที่สุดในทวีปแอฟริกาและโลกอาหรับ อันดับที่ 11 สาธารณรัฐประชาธิปไตยคองโก มีพื้นที่มากถึง 2,344,858 ตารางกิโลเมตร กินพื้นที่มากถึง 1.6% Fun Fact กรีนแลนด์ มีพื้นที่มากถึง 2,166,086 ตารางกิโลเมตร กินพื้นที่โลกมากถึง 1.5% เป็นประเทศซึ่งมีอำนาจการเลือกตั้งตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรเดนมาร์ก และเป็นเกาะที่ใหญ่ที่สุดในโลก อันดับที่ 12 ประเทศซาอุดิอาระเบีย มีพื้นที่มากถึง 2,149,690 ตารางกิโลเมตร กินพื้นที่โลกมากถึง 1.4% เป็นประเทศที่ใหญ่ที่สุดในตะวันออกกลาง อันดับที่ 13 ประเทศเม็กซิโก มีพื้นที่มากถึง 1,964,375 ตารางกิโลเมตร กินพื้นที่โลกมากถึง 1.3% อันดับที่ 14 ประเทศอินโดนีเซีย มีพื้นที่รวมมากถึง 1,904,569 ตารางกิโลเมตร กินพื้นที่โลกมากถึง 1.3% เป็นประเทศที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และเป็นประเทศหมู่เกาะที่ใหญ่ที่สุดในโลก อันดับที่ 15 ประเทศซูดาน มีพื้นที่มากถึง 1,861,484 ตารางกิโลเมตร กินพื้นที่มากถึง 1.3% อันดับที่ 16 ประเทศลิเบีย มีพื้นที่มากถึง 1,759,540 ตารางกิโลเมตร กินพื้นที่โลกมากถึง 1.2% อันดับที่ 17 ประเทศอิหร่าน มีพื้นที่ทั้งหมด 1,628,750 ตารางกิโลเมตร กินพื้นที่โลกมากถึง 1.1% อันดับที่ 18 ประเทศมองโกเลีย มีพื้นที่มากถึง 1,564,100 ตารางกิโลเมตร กินพื้นที่โลกมากถึง 1.1% อันดับที่ 19 ประเทศเปรู มีพื้นที่มากถึง 1,285,216 ตารางกิโลเมตร และกินพื้นที่โลกมากถึง 0.86% อันดับที่ 20 ประเทศชาติ มีพื้นที่มากถึง 1,284,000 ตารางกิโลเมตร และกินพื้นที่โลกมากถึง 0.86% ส่วนอันดับของประเทศไทยอยู่ในอันดับที่ 50 โดยประเทศไทยมีพื้นที่ราว 513,120 ตารางกิโลเมตร คิดเป็น 0.34% ของพื้นที่โลก โดยประเทศไทยมีข้อพิพาทต้องเสียที่ดินกว่า 4.6 ตารางกิโลเมตร เนื่องจากความขัดแย้งระหว่างไทยกัมพูชาในพื้นที่เขาพระวิหาร เป็นอย่างไรบ้างล่ะกับคลิปนี้ อยากให้ SPY ทำคลิปไหนต่อไป อย่าลืมคอมเมนต์ที่ใต้ล่างคลิปนี้ และก็ดันกันมาได้ล่ะ ก่อนจะจากกันไปกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ SPY ทำคลิปต่อไปด้วยนะ และเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ